วันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาที่โรงเรียนเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชัชวิน นามมั่น หัวหน้าสำนักงานเลขานุการ ผู้รับผิดชอบกิจกรรมที่ 8 ดร.สมปอง เวลุวนาธร ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและวิชาชีพ พร้อมทั้งนักศึกษาช่วยงานสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสาร คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ลงพื้นที่จัดกิจกรรมให้ความรู้เพื่อตอบโจทย์ของโลกที่รองรับการเชื่อมต่อของทุกสิ่ง Internet of Things IoT รวมถึงอุปกรณ์อื่น ๆ ที่สามารถเชื่อมต่อได้ เพื่อบูรณาการความรู้ด้านเทคโนโลยีและทักษะการจัดการสารสนเทศ เพื่อพัฒนาความสามารถในการวิเคราะห์ การคิดอย่างสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ การเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับเด็กวัยเรียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชัชวิน นามมั่น หัวหน้าสำนักงานเลขานุการคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และผู้รับผิดชอบกิจกรรมที่ 8 ได้กล่าวว่าสำหรับโครงการการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 สำหรับคนทุกช่วงชีวิตประกอบด้วยกิจกรรมย่อย 12 กิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 สำหรับคนทุกช่วงวัย 2,250 คน ได้แก่ประถมวัย วัยเรียน วัยรุ่น วัยแรงงาน วัยผู้สูงอายุ และเพื่อพัฒนาครูในด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 อย่างยั่งยืน และเพื่อปลูกฝังทักษะทางด้านดิจิทัล และเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศในอนาคต โดยการลงพื้นที่จัดกิจกรรมที่ 8 การเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนเดชอุดมในครั้งนี้ จุดเด่นของกิจกรรม สืบเนื่องจากยุคปัจจุบันเป็นยุคการติดต่อสื่อสารในเจเนอเรชันที่ 5 หรือที่รู้จักกันในนามยุค 5G ซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ของโลกที่รองรับการเชื่อมต่อของทุกสิ่ง Internet of Things IoT เช่น Smart Home Smart Infrastructure Smart City Smart Car เป็นต้น รวมถึงอุปกรณ์อื่น ๆ ที่สามารถเชื่อมต่อได้ ก็จะถูกเชื่อมต่อด้วยระบบอินเทอร์เน็ต และมีการรับส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ ดังนั้นทั้งสถาบันการศึกษา และผู้เรียนจึงต้องมีความพร้อม ให้เท่าทันเทคโนโลยีและการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ Information Technology IT ด้านโทรคมนาคม ด้านบริการระบบเครือข่าย Network และการให้บริการ Service Provider หรือ Internet Service Provider ในการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จึงจำเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 และการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับเด็กวัยเรียน เพื่อบูรณาการความรู้ด้านเทคโนโลยี และทักษะการจัดการสารสนเทศ เพื่อพัฒนาความสามารถในการวิเคราะห์ การคิดอย่างสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป